ถ้าหากว่า ท่านประสงค์เช่นนั้น แต่ด้วยวาจาสัตย์ท่านให้เราได้ไหมเล่า ถ้าหากว่าท่าน ได้ทำตามรับสั่งของข้า ให้ท่านเคลื่อนแสนยานุภาพ เหยียบแผ่นดิน แห่งลานาไทย ตัดหัวแม่ กษัตริย์กฤษดาได้ นั่นแหละ ข้าก็เต็มใจ ที่จะมอบบุตรสาวกันสี ให้เป็นคู่แต่งงานของท่าน
เพียงแค่หัวของกฤษดา มาเป็นเครื่องขันหมากเอก สำหรับเราสองแผ่นดินอย่างนั้นหรือ ท่านอย่าคิดว่าเราเป็นแค่เด็กอมมือ ท่านจะทำการสิ่งใดเราคิดว่าเราไม่รู้ เราจะออกกีฬากองทัพตัดหัวกฤษดาก็ได้ แต่คนที่จะต้องเป็นจตุรงค์นำทัพนั่นก็คือท่าน
ก็จะกลัวทำไมเล่า ตามเข้ามา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ ตัดสินพระทัยดีแล้วหรือพระเจ้าค่ะ
จำไว้นะน้อง คนที่จะเป็นใหญ่มันต้องไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกฤษดาก็คน กูก็คน กูก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรดี
ฉากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับพระเอกน้องกรวรศักดิ์เพชรเมืองอินทร์ รับบทบาทแสดงเป็น มินทรา และติดตามไปด้วยครับพระเอกน้องชาย พระเอกก้องภพ นาถพินิจ บุตรชายบุญธรรมของศิลปินแห่งชาติอาจารย์บุญเลิศนาถพินิจรับบทบาทแสดงเป็นรามิน
สิบนิ้ว มโนสัมโมทนี ก้มกราบ น้องพี่ปฏิพักษ์ พระเอกคนซื่อ ชื่อวรศักดิ์ ก็ดีใจนัก หนักนาง กราบท่านที่มา บรรดาผู้ดู ชาววัด นาคูทุกคน จะนั่งจะลุก ให้สุขล้น กราบทุกสาธุชน ไม่ช้า พิทักษ์ รักทิลนามข้ามินทา หลับใช้ราชาทรงชัย ในผืนธรรมเนียบ ระเบียบวินัย ไม่ว่าใครใคร เก่งข้า สง่าราศี เป็นที่เหมาะสม เป็นที่ ชื่นชม ราชา
มีความเจนจัด ดุจอัศวิน ในนามรามินผู้น้อง แผ่นดินทั่วรา ไม่มาต่อรอง ถ้าใครขัดข้อง เจอข้า ถึงตัวจะตาย หัวจะขาด ถวายเบื้องบาทบริจาค ด้วยท่านพี่ ข้าพเจ้ารามินภูมิใจที่สุด ได้เกิดมาเป็นน้องของท่านพี่ แล้วที่สำคัญ เราทั้งสองก็เป็นถึงยอดขุนพลของพระองค์ท่านกฤษดา
ทุกๆวันนี้ ด้วยภาระและหน้าที่ ที่เราสองคนพี่น้องจะต้องทำ ก็คือสามโมงตรงเวลา ขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่านกฤษดาโดยพร้อมเพรียงกัน ห้ามขาดตกบกพร่องแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
ก็สุดแล้วแต่ท่านพี่ ข้าพเจ้ารามินจะทำตามท่านพี่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้น รีบขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านกฤษดาพร้อมเพรียงกันจะดีกว่า
เชิญเถิดท่านพี่
บอกรามินี ฟังพี่แนะนำเราต้อง ไปทำหน้าที่ ในทุกทุกพื้น ปัตตภี ไปทำหน้าที่ อย่าช้า
เราสองพี่น้องยอดคุณศึก มิเคยจะนึก เบื่อหน่าย ขึ้นเฝ้าพระองค์ทรงชัย เราจะ ไม่นาย นี่นา ขึ้นเฝ้าราชาจอมมหาบัณฑิต สนององค์กฤษ สดาไปเถอะท่านพี่
รีบเดินทางกันเถิดเรา
นับช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไปจูงมือสูงเกียรติพระคุณท่านพบกับ
ทศ ทศ
พระเอกไอ้หนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกนักรำแห่งเมืองนารายณ์ พระเอกปริญญาโทครับพระเอกผาภูมิ มาลัยนาคขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ พระเอก ผู้นำทีมงานครับผาภูมิ มาลัยนาค รับบทบาทเป็น เจ้าขวัญเมือง ในท้องเรื่อง รอยยิ้ม พิมพ์ใจ ติดตามไปด้วยดาวตลกหล่ออีหลีดาวตลกมิตรรัก พร้อมด้วยน้องสกาย ติดตามไปด้วยน้องหมีภู
ลิเกจะลำ
มาลัยนาคครับ
ยังจะล้ำอีกเนาะ
ไม่ได้ลำเพราะมึงละ
โอ้โห มึงนั่งตรงนี้ดีอะกูผอมเลยเนี่ย
มอบสิ่ง มีค่า มาวัดนาคู และกราบผู้ดูทุกระดับ ฝากพร นำพา บรรดาเจ้าภาพ ให้รวยยศทรัพย์ หันษา
สาธุ
ร่วมบุญเบิกบาน งานอุปสมบท จัดงานสมโภช บวชพระ ศรัทธาไม่ถอย ตามรอยสิทธัตถะ ดังองค์ พุทธะ คอยท่า นาคจงกลั่นกรอง ท่องแต่อุกา เข้าสู่ ลมผ้า กาสาวพัด สร้างคุณประโยชน์ โปรดมวลญาติ อยู่ในพระศาสนา พอจบงานนี้ โชคดีจริงนั้น เจ้าภาพรวยล้านร่ำรวย ขอเดชะ คุณพระจงช่วย เลิศล้ำร่ำรวย ลูลา พระพุทธช่วยคำ พระธรรมจงคุม จากพรผาภูมิ นำพา เออ
สา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านคณะเจ้าภาพ
สาธุ
คุณพี่สมจิตดังๆสักครั้งหนึ่งครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ครับ
แหมถ้าเสียงปรบมือถ้าเป็นคนละยี่สิบนี่ได้เยอะเลยเนาะ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม
คือรักคนอื่นจะมาทำไมชับเชิบ
แม่ไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่
เฮ้เฮ้
ที่แท้แม่แม่ลืมก่อน
จริงอ่ะ
รับรางวัลด้วย
ปล่อยให้อาวรณ์เมื่อก่อนละแม่มาประจ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้
ำอย่าแม่ไม่มา
ดูด้วยนะว่ามีกี่คน
ผาภูมิไม่ชุ่มไม่ช่ำ
จะพอ
ชา
พรุ่งนี้แม่แม่ไม่อยู่แล้วใครจะดูแลผาภูมิเขาดำ
ไหมเนี่ย
ขอบครับ
ขอบคุณพี่สาวชาวปากไห่ครับ
คือรักคนอื่นจะมาทำไม
ขอบพระคุณนะครับ
เจ้าไปรักใคร
ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ขอบคุณพี่สาวชาว
เออ
เจอคนลืมง่ายทำร้ายเสียดายความ
เฮ้ย
ของเราทำไมไม่มีมั่ง
ซื่อเสียงคนเขาลือ
ยาวเป็นหางพ่อป่าเลย
ลือไปทั้งบางระกำ
สงสัย เฮ้เฮ้
ว่าเรารักกัน
ชะ
รักกันจนดื่มด่ำ
ฮิ ชะ
เทวดาช่วยด้วยแม่คนสวยลืมคำ
ว่าไง
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นจะมาทำไม
แม่
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอกช้ำภูมิจึงกินเหล้า
อือ มาทำไม
ถึงจะเมาแสนเมาใจเราก็ยังละกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช้ำ
แม่ทำเหมือนจริงเฮ้ย คนไม่กินนี่ทำเหมือนนะเนี่ย
เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำ
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นจะมาทำไม
ถ้าคนกินทำไม่เหมือนหรอก
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ใช่
เจอคนใจต่ำ
ฮันน่ะฮันน่ะ
ชอกช้ำแปะจึงกินเหล้า
จังแวว
ถึงจะเมาแสนเมา
จังแวว
ใจเราก็ยังละกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช้ำ
เฮ้เฮ้ ทำเหมือนเนาะ
เมารักพูดไม่ออก
ว่าไง
เหมือนโดนหอกตำ
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นจะมาทำไม
ใช่
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ช้ำใจ
ทำไมช่วงนี้เหนื่อยไวเนาะ
สำรวย ลืมคำ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับให้กับผู้นำทีมงานครับผาภูมิมาลัยนาค ขอขอบพระคุณครับที่มีเสียงปรบมือนะครับให้กับผาภูมิมาลัยนาคครับ
แม่
ครับก็จะลืมเซ็นไม่ได้นะครับ
เป็นไง ตบกันทั้งคืน
ท่านข้าเจ้าภาพนะคุณพิจิตร นะครับวันนี้ได้บวชลูก
ครับ
บวชหลานนะครับก็
ครับผม
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับจะลืมเสียไม่ได้นะครับ พี่ชายของผมที่แสนดีนะครับช่วย ติดต่อประสานงานนะครับพี่แปะนะครับ <laughs> เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับก็รักเคารพเหมือนพี่ชายแท้ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ได้
จิ๊บด้วยนะครับขอบคุณ ญาติญาติของท่านเจ้าภาพ
ครับผม
และก็ญาติญาติของพี่แป๊ะและก็จะลืมเสียไม่ได้นะครับ พี่สาวชาวผักไห่พี่โอและก็คุณแม่นะครับตระกูลชมจำปีน้องสาวที่มาจากกทม
ครับผม
นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวชาว
ย่อจากอะไรวะกทมเนี่ย
อ่างทองนะครับ
ครับผม
วิเศษชัยชาญ นะครับแล้วก็ชาวโพธิ์ทอง นะครับวันนี้บันทึกการแสดงสดนะครับ
ครับผม
จากบริษัทโรส มีเดีย เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ พ่อพีรพลแม่วัฒนีนะครับผมรักท่านทั้งสองคนเสมอด้วยพ่อด้วยแม่ นะครับโดยการนำของ คุณพ่อพงศักดิ์ สวนศรีนะครับจะลืมเสียไม่ได้ผู้มีพระคุณนะครับให้วิชาความรู้นะครับ ให้ความรักผาภูมิได้ดีเสมอมานะครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับคุณพ่อพงศักดิ์ สวนศรีและก็บริษัทโรสดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
กราบขอบพระคุณนะฮะ
ครับผม
รับรางวัลด้านฝ่ามือด้วยผาภูมิ
ครับขอบคุณ
เชื่อไหม
เนี่ย
วันนี้ทีมงานของผาภูมิอะไรนาค
เนี่ย
เรามาแบบหัวกะทิจริงๆ
ครับขอบใจ
ทำไมถึงรู้ว่าหัวกะทิ
น้องสาวนะครับที่มาจากนนทบุรีนะครับขอบคุณ
เอารู้สิครับ โอ้มาไกลเนาะ
อ๋อมาจากนนท์
ครับขอบคุณ
มาจากนนท์
ข่าวข่าวว่าคนผักไหก็มา
มา
มาจริงเปล่าไม่รู้
ทำไมอะ
ถ้ามาต้องให้รางวัลแล้วนะ
แหมผมเชื่อครับวันนี้ทีมงานใหญ่ยักษ์ใหญ่ของผาภูมิอะไรนาควันนี้หัวกะทิแน่นอน
หัวกะทิยังไง
หัวกะทิสิครับอ่ะดูระดับคนจัดงาน
ฮะ
งานนี้ไม่ใช่งานช้างไอ้ไม่ใช่งานเล็กๆนะครับ
งานอะไร
งานระดับหัวกะทิเลยครับเป็นงานช้างงานใหญ่
ทำไมถึงรู้
เอารู้สิครับรู้รู้นี่รู้อย่าว่าแต่ผมรู้เรื่องการจัดงานเลยครับผมรู้กระทั่งในทีมงานเรา
มาเล่นที่นี่กราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพใจดี
ยังไงมั่งครับ
ลิเกมาถึงเรียกไปกินข้าว
อ่าธรรมดา
เป็นยังไงบ้าง
เออลิเกกินกันสะดือเป็นมันแผลบ
อ้าว
แล้วเราชอบห้องน้ำ
ชอบใจห้องน้ำยังไงครับ
ไปเข้ามาอย่างมุมเนี่ย
ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปเลยครับ
ผมไปมาแล้วห้องหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
ห้องน้ำที่นี่ดี
ดียังไงครับ
ขี้ขาเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดมาที่พูดก็พูดแล้วเกิดมากูไม่เคยหรอกที่จะเจอห้องน้ำขี้ขาเดียวเนี่ย
ใช่
ก่อนไม่มีไม่รู้ว่าใครเอาตะเกียบเสียบเอาไว้
แล้ว
อ่า
แล้วอีกขาหนึ่งล่ะ
อาอีกขาหนึ่งก็ยันประตูไง ยันประตูก็นั่ง กำลังเบ่งอยู่เลย
อ่าฮะ
เสียงคนเดินมาดังชึบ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 ปวดจัดละมัง มาถึงห้องผมดันเลยประตูผลัก
เนี่ย
ออกเลยพลัว
น่
แม่ก็ตกใจละมัง
ตกใจเลย
อุทานบอกเฮี้ยขี้ ผมก็บอกแม่ไม่จะเฮี้ยหรอกลิเก
เออ
เออแกยังบอกเฮี้ยลิเก พอขี้เสร็จเรียบร้อยตกใจอีกหนหนึ่ง
โอ้โหใช้คำว่าขี้ยา
ยังไงวะตกใจทำไม
หาขันล้างตูดไม่มี
อ้าว เฮ้ยดิมึงยิ่งจะพูดเล่นนะเนี่ยมึงมึง
เออ เรื่องเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงนะ
ไปดูเลย
อ่ะ
จะออกก็ออกไม่ได้กูไม่ใช่ลิเกโง่
เออ
อ่ะแล้วมึงทำยังไง
เอาตูดแกว่งในอ่างน้ำแม่มเลย
ห้องไหนอ่ะ
เออ
ห้องหนึ่งไง
เอาห้องที่มิตรไปล้างหน้านะสิ
อ่ะ อ้าวจังแล้ว
เป็นไง
โอ้โห
คนฟัก
หน้าลื่นเลยเดี๋ยวแป๊บนึงไหนๆก็มาแล้วมึงมีอะไรจะเล่นกับเขาบ้างไหมล่ะ
อันนี้วันเนี้ยมาแต่หัววันเลยทะเลาะกับเด็ก
แค่เนี้ยเออ
ยัง
อ้าว
ยังไม่หมด
ทะเลาะกับเด็กยังไง
ทะเลาะเรื่องอะไร
เราจะมาจอดรถเด็ก
อาจจะมาจอดรถ
เด็กก็เล่นอยู่
อ่ะธรรมดาบ้านของเด็กๆก็ต้องเล่นเออ
ใช่แล้วบอกไอ้หนูขยับให้พี่หน่อยพี่จะจอดรถ
เราพูดดีๆอ่ะและหนูก็เด็กก็ขยับให้
ใช่ มันยังไม่ขยับมันด่า
มันด่า
บอกลุงก็ไปจอดที่อื่นสิ
อ้าวเราเรียกพี่มันเสือกเรียกลุงเอาเคลียร์ต่อเคลียร์กับเด็ก
ใช่ แล้วเขาบอกว่าอย่าพะแดกตับซะ
แน่
มันสวนมาคำเดียวแทบจะกลับบ้าน
สวนว่า
ไม่เคยแดกตีนมั่งเหรอลุง
แน่
อาชีพแทบเลี้ยวรถกลับบ้าน
มี
เด็กนาคูนี่แสบมัน
มีนี่นาครูนะไม่ใช่นานักเรียนเลยละนี่ขอเดี๋ยวคุยกับไอ้นี่มั่ง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อุตส่าห์มา ถาม
อ๋อนี่
ทะ
คุยได้เหรอ
ไอ อันนี้หลานแกเหรอ
หลานในไส้ดูปากสิอย่างกับบรรหารสิทธิ์หัวหมวน เออ
ทำไมไปเหมือนบรรหารได้
อันอันนี้พี่ชายพี่ตุ้มบรรทูลคนหนึ่ง
กันนันดูปากมันเนี่ยถามจริงมึงเรียนหนังสือเปล่า
เรียนครับ
อ่าเรารู้จักภาษาฝรั่งไหม
รู้ครับ
สมมุติประตูเขาเรียกอะไร
ประตู door
ประตูเรียกดอ
เออใช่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 
ประตูเรียก door
เออเก่ง
ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
เออปะ ประตูเล็ก
Small door
ประตูใหญ่
Big door
ประตูหนีบ
เจ็บ door
แน่น่ะ
จังไร
ทำไมฮะ
เดี๋ยวอันหลังเนี่ยเด็กมาทำหรือว่ามึงสอนเด็ก
ไม่ได้สอนประตูเออ
ไอ้หลอ
อ๋อ
ไอ้มิตร
ว่าไงเพื่อน
เป็นไงอะ
บัดนี้พวกเรา ทุกๆคนมา รอรับเสด็จองค์พระนหัวกฤษดา
อ้าวพระองค์พระองค์จะ
โอ้ยพระองค์จะมา
องค์จะมา
มา
ทุกทีเราต้องขึ้นเฝ้าวันนี้พระองค์ท่านขึ้นเฝ้าเรา
อยู่ในที่สงบ
เออเออ
นั่งพระเพียบเรียบร้อย
เออ
เดี๋ยวสักครู่ฝ่าพระบาทก็คงเสด็จมา
อ้วนตึบเลยล่ะพวกเราเนี่ย
เมนทา รามินเพื่อนรัก
สวัสดีครับ
วันนี้เรารอพระองค์ท่านเสด็จ
อ๋อครับผม
ดูซิว่าจะมีอะไรตัดใช้พวกเรากันบ้าง
ตกลงพระองค์เสด็จมาร่วมมาแจกฐาน
มึงไปดูซิว่าบัดนี้ฝ่าพระบาทท่านเสด็จมาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
รู้ได้ยังไงว่ามาแล้ว
ละหน้าตีอย่างเงี้ยกูรู้
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับพระเอกน้องชายครับน้องโอนพเก้ามาเลยนา
นี่ทำไมแหะไว้ลำไปนู่นเลยนะเนี่ยลำเข้า
ท่านสง่างามไปที่สุด
พระองค์ท่านลำสวยนะ น่าจะไปลำแก้บนจัง
จากน้องโอนพเก้า ลำศูนย์ประตูต่อศูนย์
ลำอะไรวะ
เสมอ
อ๋อ แหม
เขาเรียกเสมอสามลา ขอให้พระองค์ จงทรงพระเจริญยั่งยืนนานพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ากูลำเป็นนะกูกูเป็นไปแล้วตัวเนี้ย
เสด็จถึงลาน ทองพระโรงพระรถ องค์ เหนือ เอ่ยเสาวนี มีสิ่งหนา ต่อหมู่มุกอมาต ทั่วหน้า พระโด่งดัง ตั้งแต่ครั้งอดีต พระจอมบัณฑิตกฤษดา มินทารามิน
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยเจ้าขวัญ แล้วก็
กากระหม่อมไอ้มิตรกระแทกเบ้าดังโบ๊ะพะยะค่ะ กลัวเขาจะไม่รู้นามสกุล
ไอ้มิตรอย่างเดียวได้ไหม
อ๋อไม่ได้พะยะค่ะมิตรกับนามสกุลต้องไปด้วยกันพะยะค่ะ
เจ้ามิตร
ชื่อข่วยพะยะค่ะ
มึงอยู่ไกลๆกูได้ไหมเดี๋ยวจะมามิดข่วยเขา
ไอ้มิตร
พะยะค่ะ
วันนี้ดูข่วยอวบไปนะ
เออ <laughs> ใช้งานบ่อยมั้งพะยะค่ะ
ใช่พะยะค่ะ
มึงอะ
เรียกให้ดีนะ
เหรอ
มหาดเล็กหล่อ
ไอ้หล่อ
พะยะค่ะ
ชื่อภูพะยะค่ะ
เจ้าหล่อและเจ้าภู พร้อมด้วยทุกคนในสถานที่นี้ย่อมรู้ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าเองกฤษดาชอบ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าเกลียด สิ่งใดไม่ปรารถนา ก็อย่าได้ทำ มีสิ่งใด ที่ไม่สบายใจพวกเจ้าหรือเปล่า